สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระผ่านทางช่อง YouTube HR Channel ช่องที่สื่อสารสาระความรู้ให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังกันนะครับ การเมือง กับเงินดิจิทัล 10,000 บาท และ กลุ่มผู้ที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้ที่สูงอายุ 600 ถึง 1,000 บาท จะได้รับเงิน 10,000 บาทหรือไม่อย่างไร มาพูดถึงการเมืองในขณะนี้ หลายคนที่ติดตามข่าวการเมือง ก็คงจะเห็นนะครับว่า การเมืองก็ซัดกันไปซัดกันมา หลายเรื่องเลยทีเดียว นะครับคาบเกี่ยว กับ เรื่องของเงินดิจิทัล 10,000 บาทอย่างไรบ้าง ซึ่งแน่นอนครับการเมืองซัดกันไปซัดกันมา ทำไมไม่ซัดเรื่องของ เร่งให้ครม.เร่งให้คณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจ แจกเงิน 10,000 บาทสำหรับกลุ่มที่กำลังรอรับเงิน ทำไมไม่ซัดกัน เรื่องนี้ ซัดกันนะครับว่าเมื่อไหร่ จะเสนอเข้าที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ เสียที เพราะว่าหลายคนรอเรื่องนี้ ซัดกันเลยครับ ซัดกันว่าทำไมไม่ประชุมคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ ที่หลายคนรอ ความหวังเงิน 10,000 บาทเหมือนเฟสที่ 1เหมือนกับกลุ่มเปราะบางที่ได้รับเงิน 10,000 บาทไปแล้ว สำหรับเรื่องนี้นะครับ อยากจะให้ซัด ประเด็นเรื่องนี้กันบ้าง หลายคนที่รอน่าจะได้กระจ่างชัดกระจ่างแจ้ง และสำหรับคำถามที่ถามเข้ามากันค่อนข้างเยอะเลย เป็นกลุ่มที่ได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้ที่สูงอายุ ตามอายุ 600 700 800 และ 1,000 บาท กลุ่มนี้มีสิทธิ์จะได้รับเงิน 10,000 บาทเหมือนกับเฟสที่ 1 หรือไม่อย่างไร แน่นอนครับ หากกลุ่มนี้ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ ซึ่งก็ต้องรอวันประกาศผล นะครับอย่างชัดเจนอีกรอบอีกครั้ง แล้วก็สำหรับกลุ่ม นะครับที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้ที่สูงอายุ รับเงินทุกๆเดือนทุกๆวันที่ 10 ไม่เคยได้รับเงินสด 10,000 บาทที่ผ่านมา ไม่มีบัตรประจำตัวผู้พิการไม่ได้รับสวัสดิการของรัฐปี 2565 กลุ่มนี้นะครับจะต้องลงทะเบียนนะครับ ซึ่งหลายคนไม่มีโทรศัพท์มือถือ หรือไม่มีสมาร์ทโฟน กลุ่มนี้มีสิทธิ์จะได้รับเงินดิจิทัล 10,000 บาท อย่างแน่นอน ตามที่รัฐมนตรีว่าการตามที่นะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้ออกมาสื่อสารว่าจะได้รับเงินอย่างแน่นอน ซึ่งกลุ่มนี้จะต้องรอให้ลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียนผ่านกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน ก็ต้องรอให้มีการประชุมคณะกรรมการนโยบายเศรษฐกิจนะครับ อีกครั้งอีกรอบ จึงเป็นที่มาที่ไปของการพูดคุยวันนี้ ว่าทำไมซัดการเมืองซัดกันไปซัดกันมาทำไมไม่ซัดเรื่องเมื่อไหร่จะประชุมนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาให้เกิดความชัดเจนสำหรับกลุ่มที่รอความหวังรอเงิน 10,000 บาท ต้องพูดกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านที่รอได้รับเงิน 10,000 บาท หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยการกดติดตามกด Subscribe นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ